หลังจากที่ ทำงาน เสร็จแล้วนะครับผมก็จะพา ทุกคนนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับไปดูว่าเย็นนี้ที่เรือมีอะไรกินนะครับว่าวันนี้เขาทำอะไรกินกัน ผมจะพาไปเบิ่งครับ
แต่จริงๆมันเสียบพ่วงกันเยอะไม่ได้นะ พักละลายหมด
แผนกเตรียมปลั๊กไฟ ทำไมมันมัวมัวกล้อง
โอ้ย ตัวไม่เคยใช้เลย เวลาให้ใช้เป็นงานเป็นการไม่เคยออกไปใช้
โอ้โห นี่คือเสียงจากคนชายแดน
เตายาวเราเอาไปโต๊ะเราดีกว่า
ปวดเลือแสง
ลงเรือ นะ
โอ้โหมันนี่อะไรนี่
อันมันสั้นกว่าเหรอ ใช่พี่ เรา
อะไร
ขยับเอานี่ออกเลยเดี๋ยว
เราไปดูด้านในก่อนด้านในมีอะไรกินวันนี้ โอ้โห
แล้วเราจะไปกินก่อนละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ ปลาอะไรนะปลาปลาลาดมะม่วง
บอกให้มันทำให้มา
ปลาแซลมอนทอด
เห็นเปล่า
โอ้นี่นะนี่นี่แค่น้ำซอสเนาะ
ดองดอง
อันนี้
ดอง
ซูชิ
ดองซีอิ๊ว
ลองซีอิ๊ว
โอ้ กระเทียมบ่มี
เชฟมาจากอำเภอจุน
อ่ะกระเทียม
นี่จากขามทะเลสอที่ว่าถูกลอตเตอรี่อะไรนะ
สแกแสง
เออครับอะไรนะที่ถูกลอตเตอรี่เท่าไหร่นะสี่สิบกว่าใบหรือห้าไอ้สองพันเท่าไหร่ใบ
สองพันใบเลยเหรอคิดว่าได้เก้าล้านเหรอ
สาม เก้าล้านนะนะ
ไอ้ใช่ไหมที่ว่าซื้อลอตเตอรี่สองพันห้าร้อยใบใช่ไหมที่มันออกศูนย์สองเลขท้ายสองตัวน่ะสองพันกว่าใบอ่ะ
เขาซื้อถูกไงเราอย่าไปอิจฉาเขา
แต่แกเอาความมั่นใจมาจากไหนนะว่ามันต้องออกจริงๆนะ
คนเราต้องเชื่อมั่นในตัวเอง
โอ้
สีสัน
เราจะมาดูปลาร้าตัวก่อนเดี๋ยวไว้ตำปลาร้าตัวพรุ่งนี้ดีกว่า โอ้โห เนื้อสไลด์เนื้อสไลด์ ซอยจุได้ไหมเนี่ย จิ้มจุ่ม
นั่นมันต้องอะไรของจาน
เยอะแยะ
เดี๋ยว
เลยจัด
ยังยังยัง
ทำน้อยทำไม
อืม
คนกินเยอะ
โอ้โห
กินให้ทั่วถึง
โอ๊ย อ่านั่งลองเด้อลองเด้อ
เอาแย่มัวเอาแย่ว
อันนี้คือเราดองเสร็จแล้วเราก็มาจิ้มกินไอเอาขึ้นมากินใช่ไหม
ใช่เอาไปจิ้มจิ้มซีฟู้ดเออ
มันก็จะหายคาวเนาะ
จะออกหวานหวาน
ทำอะไรนะที่เรา มีหมูมะนาว
หมูมะนาว
น้ำลาดเสร็จแล้วมะนาว
อันนี้เชฟเราเยอะครับเชฟปากเรือปากเรือเรานี่เป็นเชฟทุกคนอ่ะ
ขายที่เราเลย
อาจ่าไม้จ่าไม้เก้าหนึ่งหนึ่งครับจากกี ติดคุกกี่วันนะเราตอนอยู่จากกี
ครึ่งวัน ลูกพี่ผมใหญ่อยู่ลูกพี่ผมไม่เอาให้อยู่
สู้นัดไม่ได้นัดไปอยู่ช่องอันมานี่ เคยติดคุกไหมติดคุกทหารอ่ะ
ชอบงานมา
โอ้เชยบอลติดคุกกี่ปีติดกี่วัน
ก็ผมคนดีไง
ไม่เคย
คนดีเป็นสีแก่สังคม
โอ้โห
พี่พี่เคยหรือเปล่า
โอ้พี่หนีค่ายไม่เคยโดนจับได้ครับเต็มที่ก็แค่ได้ไปลงไอ้ ได้ลงไปตักไอ้น้ำห้องไอ้นะในห้องส้วมแหละมาล้าง
เด็กเทเมเหรอ
ผมสอตอนะไม่ใช่คนนะ
แล้วทอนไป
อันนี้ได้เป็นกับเขาไหมไม่ได้เป็นหรอกหน้าตาอย่างเงี้ย ชาวบ้านเขาเรียกว่าใหญ่ไม่ถูกทหาร
แล้วอยู่เป็น
เรียกว่าอยู่ไม่ได้
อันนี้โทรหาแม่นะแม่ว่ายังไงบ้างเงินเดือนไม่ได้ส่งเดือนนี้
แม่ โทรหาแม่
ฮะ
เห็นแล้วเอาถืออยู่อ่ะนะ นั่นไงว่าแล้ว
ไม่อยากเลยไม่อยากแก่กันเยอะ
น้องโดมน้องโดมน้องโดม น้องโดม
เนื้อบีบบีบหัวบีบท้ายไง เนี่ย
ปีสงกรานต์เอาใหม่โดมเรายังเจ็บไม่พอโดม
โอ้
สงสงกรานต์นี่ตั้งงบไว้กี่กี่เหรียญ
นี่
ห้าร้อย
เดี๋ยวพี่กลับมาช็อตอยู่พี่จะกลับมาช็อตอยู่
น้อยไปน้อยไป
กลับมาแค่นั้น
กลับมาแทนนะ
พอแล้ว
พี่พี่ยังตอบเนี่ยพี่ไม่ได้เลยว่าเงินพี่ห้าร้อยเหรียญเอาไป จะบอกความจริงว่าเอาไปประมูลเบอร์หมดก็กลัวเมียด่า
ผมเมียอีกอ่ะ
เออกลัวไม่ใช่
เออ
กากเมีย
ก็นายกลัวเมียในอ่ะพูดเลยดีกว่าเนี่ย โจ้
พาไปหาสาวรถเข็น
ไอ้โดมล้อเลย
โยมบอยผมไม่มีอะไรกลัว
ยัง ยังไม่ได้เปิดสวิตช์
หมูมะนาวหมูมะนาว
เราหมูมะนาว หมดนักเด้เลย
ข้าวผัดครับข้าวผัด
ระดับนะมืออาชีพ
เข้มเลยครับ
โอ้โห แล้วย่างหมูชิ้นเดียว
เดี๋ยวดี
โอ้โหสุดยอดจริงเลย จะไหวว่ะ
แม่ โค้กนะไม่ใช่เบียร์
กลัวไม่มีคนกิน กลับบ้านแล้วเอาน็อตไปใส่รถไถก่อน
ไม่มี ผมบอกแล้วพี่หมดจริงๆ
โอ้ยสองตัวเองเบอร์ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ถ้ายี่สิบสี่ธรรมดาผมให้ไป คุ้มใส่
ให้ถุงนึงให้ถุงนึง
บ่อหนึ่งเลย
โอ้ไม่เอาน็อตน็อตขาดอยู่สามเอาน็อตขาดสองตัวตรงคอลากมันหาย
นั่นแหละเอาไป
เรือเรือสเปน
ตรงคอเทรลเลอร์ไอ้ตัวล็อกคอเทรลเลอร์มันไม่เห็น
เรือเป็นสเปรย์
แข่งเจ้ามาแล้วไปทางไหน
หาซื้อยากเบอร์ยี่สิบสี่
เอาเลย นี่มันขายอะไร
ทำไมมันคล้ายโดนเธอทำร้ายตรงใจ
บอกมาตัวอ่ะ แย่จัง
ตีน้อยตีน้อย เอามาใส่มาใส่มาตีน้อยเรา
ไอ้น้ำเหลืองนี่น้ำเลยเนี่ย
เย้จังสีดูนี่เนาะ บ้านไกลเวลาน้อย
มันไกลเดี๋ยวเจ้าหน้าที่มา
อ๋อ
แย่จัง
เอา
ตากล้องตากล้องบูลลี่พวกเรานะ
รีบกินนะครับเดี๋ยว
บูลลี่ตรงไหนร้องเพลง
เดี๋ยวผู้ตรวจเดี๋ยวผู้ตรวจการแผ่นดินลงมาเลยเร็ว
ก็จะเปิด จะเปิดให้ฟังอยู่เลย
ตีรีบกินเร็ว
เดี๋ยวเข้า
เอาตักป๋องไป
โค้กอะ
โอ้ คงมาโคกอะไรระดับ
กุ้งมาโก
อีแล้ว
กุ้งมาโก้คือเขาแบบ เย้จัง
เสียชื่อหมด
ทำไมมันคล้ายโดนเธอทำร้ายตรงใจ
เออนะ
เบียร์มีกินโค้ก
เออเบียร์มี
เออ
นี
กินโค้กสีนี่
่
ระดับ ซี อี มากินโค้กโอ้รู้ตรงไหนอายถึงนั่น
วายตายแล้ว
นี่
เนี่ยแล้วโปรโมทมาเป็น โอ เอส เลย
เฮ้ย
จน
ผมอยากทำงานพี่ต้อมเลยครับ
จน นี่มันหายทัน
เดี๋ยวโปรโมทมาเป็น โอ เอส เลย
หายทัน
ไอ้นั้นไม่เข้าใกล้อยู่เลยทุกวันนี้
เขาได้ไงล่ะเจอถาม
อ๋อ
ไอ้นันนี่ถอนหายใจเลยอ่ะ
พี่ชอบไปถามมันนะ
อย่างเงี้ย
มาทำให้ผมเหนื่อยจังนะ
เจอถามดิโรงเรียนสอนมายังไงวะ เออไม่เป็นงานเลยเนี่ยตั้งห้าหกเดือนแล้วเนี่ย
เอ้ยยังไม่ถึงเลยเพิ่งมาสองเดือนเอง ต้องค่อยๆเข้าระบบ
โอ้ระบบมันรวนเกินไปแล้ว
โอ้จัดจ้า
นึกถึงสมัย เรียนเลย
มันเปิดใจพี่
แล้วนี่ไง
เสียงตัวเสียงใช่ไหม
ทำไมมาเป็นก้อนเลย
มันพูดกินกับอะไรนะ
ทำไมมันคล้ายโดนเธอ
โอ้โห
นี่ไม่กินเนื้อ
เฮ้ยนี่เนื้อไหมอ่ะ
เนื้อ
อันแดงน่าจะเนื้อเว้ยเอาขาวน่าจะหมู
หมูหมูเอาเนื้อไปทำไมอ่ะ
หมูสามชั้นนะ เอาเบียร์นะเอา
พี่ไม้นี่ไงของพี่ไม้
โอ้โหเอาวางตรงนี้นี่วางนี่นะ
ผมไม่กินเนื้อแล้ว
เออพี่ไม้ไม่กินเนื้อฝั่งนู้นพี่ไม้
ถ่ายยังโอมตอนมามียังโอม เนี่ยผมถ่ายรูปไปอยู่
อะไรยังโอมอะไร
แล้วมาดูดไม่ขึ้นอะไรเคลียร์ขยะก่อน
เรา โอ้ล้านเลยเหรอ
ผมไม่กินผมไม่กินผมกินแล้วอิ่มแล้วพี่ตุ้มเลยกิน
อะไรนะพูดใหม่ดิ
ผมไม่กินผมอิ่มแล้ว
อ๋อได้ยินแล้วผมจะกินเหล้า
เนี่ย
ซ้ายเคลียร์สะอาด
ต้องเคลียร์ขยะก่อน อร่อยไหม ไม่เป็นเบียร์เหล้าเนี่ยเหล้าที่เขาผสมโซดา
วีคอร์ส
แต่เรา
นี่วัยรุ่น นี่อะไรมิวเอ็กอ่ะอ๋อ
วีคอร์สวีคอร์ส
มาหลอกพี่ได้ไงนะหงทองใครเขาทำเบียร์
ดูวีคอร์ส
หงทองที่ไหนเขาทำเบียร์ไอ้ก็พูดไปเรื่อย
เอ็งหลอกต้นเลยกัน เอ็งหลอกแค่พี่ก็พอแล้วนะ
พี่เนี่ย เห็นไหม เนี่ยอย่างโอมเนี่ยอย่างโอม
นู่นน่ะ อันนี้ใหม่ๆเลยนะกิฟเพนเนี่ยตาต้อม สู้รบกันใหม่ๆเลยเนี่ย
มีเพลงล็อกด้วย
นี่ดูสี่ประตูอยู่ มีคอนตามอนิวตามอนิว แยกแยกไฟแดงนี่
เดี๋ยวให้ แค่นี้ เงินหลายเงินหลาย เงินมันหลาย เงินมาจากไหนไม่รู้ นู่นไงเดินก้มหน้ามานู่น ขอบคุณมาก เดินก้มหน้า เอาเอา พันไม่ถึงพัน พันไม่ถึงพันหรอก
ประมาณแปดร้อยกว่าบาท
นี่เดี๋ยวให้นายไปซื้อน้ำหมด
สีหนุวิว สีหนุวิว กลับบ้านเกิดแล้วครับ กำปงโสมกำปงโสม ตึกคาสิโน คาสิโนมีสองจุดนะ ตึกสี เนี่ยตึกสีฟ้ากับตึกสีแดงนะครับตึกคาสิโน กัมพูชากัมพูชา สีหนุวิล ท่าเรือของไทยที่ เข้าเป็นเรือลำแรกเลยสมัยก่อน เป็นไทยเป็นคนที่ สัมปทาน ทำท่าเรือ ไม่เอ่อหลายท่านน่าจะรู้ดีนะว่าใครเพราะว่าผู้ เจ้าของปูนแล้วก็เจ้าของก่อสร้างตึกโครงการสร้างตึกอะไรต่างๆนะครับ เจ้าของก็เป็นบริษัทไทยนะครับผม ตึกนู้นนะครับเป็นรูปดอกบัวนะครับเหลืองๆเป็นรูปดอกบัว เรือมารับมันสำปะหลังครับอ่าเรือมันสำปะหลัง เกาะตะกิวเกาะตะกิว เรียบร้อยโอ เค เกาะตะกิว ทำเมดนะทำเมด
ร่วงเลย
ใช่ล่วงตุ๊บเลย ผมก็อ้าว เอาแล้วผมคิดว่าน้ำมันอยู่ในตู้นั่นไหลออกมานองพอมาดู
มันจะไหลออกมาจากข้างหน้าได้ไง มันประตูมันอยู่ข้างหลังไง
นะก็สงสัยไงพอมาดูเอ้า น้ำมันมันสับปะหลังเรือมันสับปะหลัง ออกไปแล้วเรือ ลำนู่น กลับไทยแล้วครับลำนั่น เรือมันสับปะหลังมาขนมันสับปะหลัง นี่ ขนมันสับปะหลัง กับจีน โกรฮาร์โมนี สามระว่าง อยู่สีหนุวิลกัมพูชาอันนี้เป็นขนมันสับปะหลัง
อยู่ offshore offshore มันก็สนุกเอง
โต๊ะสนุกใช่ มันก็ต้องมีอยู่แล้ว เพราะว่ามันไม่มีคลื่นไง มันไม่โค้งอยู่แล้ว แต่อย่างนี้ดิ โค้งไปโค้งมา